ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับแพทย์รุ่นที่ 24 ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร ในโอกาสแห่งความสำเร็จครั้งนี้ของทุกท่าน ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ได้ศึกษาเล่าเรียนด้วยความอดทนเสียสละและทำงานหนักมา ในวันนี้เป็นการพิสูจน์ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทุกท่าน การเป็นแพทย์ไม่ใช่เพียงแค่วิชาชีพ แต่เป็นภารกิจอันทรงเกียรติที่เราจะได้ทำงานรับใช้สังคมและประชาชนท่านจะต้องเสียสละความสุข ทุ่มเท มีเมตตากรุณาที่จะช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้อาจจะไม่ได้สุขสบาย แต่ขอให้เชื่อมั่นในคุณความดีที่ทุกท่านได้ปฏิบัติ ขอให้ท่านนำความรู้และประสบการณ์ไปช่วยเหลือเพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพดีต่อไปในอนาคต และขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งครอบครัว และมีพลังใจที่จะเป็นแพทย์ที่ดี ทั้งในด้านวิชาการและคุณธรรม ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่ง และขอให้ประสบความสำเร็จในทุกก้าวเดินของชีวิตค่ะ